สวัสดีครับ เพื่อนพี่น้อง ทุกๆคนครับ ไก่ไก่กะขอสวัสดี ทั่วทั่วนาครับมือนี่ ตอนสวยอยู่ครับ ต่อยดอกแค่แล้วกำลัง เอาดอกแค่ใส่ถุงครับบรรจุถุง ว่าได้หลายครับมือนี่ บ้านสวนอยู่ฝ่าหน้ายุโร บ้านสังแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม จากนี้นะครับดอกแค่ ได้คู่หนึ่งครับ บ่หลายครับ แข้งดอกบ่หลายครับพี่น้อง นี่คือดอกแค่ใหม่ๆครับ อากาศหนาวพี่น้อง นี่ก็ทักทายพี่น้อง เวลาเจ็ดแปดโมงแล้วครับ ไปดอกแค่แล้วก็เดี๋ยว บรรจุถุง ได้เข้าบ้านพี่น้อง เบิ่งไปน้ำกันครับผม ครับ พี่น้องอยู่ทางบ้านก็ใจเย็นครับผมยังงั้นละเข้าบ้านอยู่ <laughs> ถ้าสนใจอยากนึ่ง อยากลวกแกงอ่อมผัด ดอกแค่ครับ ไปเลยครับอยู่บ้าน ลาบผมต้มแซ่บพุ่นล่ะพี่น้อง บ้านแม่อ้อยบ้านลงหมูเจน มังสังครับบ้านสังแปนตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มีให้พี่น้องครับ ครับ ได้หนึ่งถุง หลายก็ต้องเก็บเอาเพิ่นครับเพิ่น ได้ ให้ผลผลิตเฮาออกมาเฮาก็ต้อง เก็บครับ แค่ใหม่ๆครับผม นี่ก็วันที่สิบเก้า เดือนธันวาครับ เดือนหนึ่ง พี่น้อง ใกล้ปีใหม่ละ ยังไงก็ได้ส่งท้ายปีเก่าแล้วครับผม สามสิบสามสิบเอ็ดมานี่ อย่าลืมเด้อพี่น้อง ญาติธรรม สวดมนต์ข้ามปีครับนำกัน วัดโพธารามบ้านสังแปนครับผม ร่วมกันทำบุญครับ สวดมนต์ข้ามปีนำกันพี่น้อง <laughs> นี่หยังครับคนไทย ทำบุญ ดีมากครับ บุญนี่ไม่มีไฟปั่นแจกพี่น้องเอ้ย นะครับดอกแค ลุ้นไปนำกันครับ ว่าสิได้จักถุง ผลผลิตมือนี้ครับ แต่งดอกบัวหลายครับผม แล้วก็ให้น้ำเพิ่น ทั้งสองสามหมื่นครับ ให้น้ำให้ปุ๋ยคอก ครับ นี่คือวิถีชีวิตของชาวบ้านสังแป้นนี่แหละครับ เป็นธุรกิจ ท้องถิ่น <laughs> ครับเฮ็ดกินง่ายๆทำง่ายๆครับ ครับ คือดอกแค ดอกแคบ้าน <coughs> บ้านนา <coughs> ถุง <coughs> ครับมันเหลือก็บรรจุให้เต็มเลยครับพี่น้องเต็ม เหลือครับผม คืออัดให้เต็ม <laughs> ครับ บรรจุให้เต็มเต็มอีก มันก็เต็มแล้วก็ยัดเข้าไปอีกครับ อัดลงไป เนี่ยประมาณนี้ครับ ของตาเสน ครับ นี่คือเต็ม เต็มถุงครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง นี่ก็คือการบรรจุใส่ถุง ให้ลูกค้าครับ พี่น้องต้องการก็เชิญครับ บ้านลาบขมต้มแซ่บ ผ่านโล่งหนูเจนครับ ของแม่อ้อย บ้านสังแป้นตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มีให้ครับ ลวกต้มอ่อม ได้หลายเมนูครับ ดอกแคครับผม ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกคนครับที่เขามาให้กำลังใจมื้อนี้ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกครอบครัวเพื่อนๆ มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง ทุกๆคนทุกๆครอบครัวครับผม วันที่หนึ่งสิบหกอะเฮงๆปังๆ สวัสดีครับ พี่น้องสวัสดีครับ